ว้าย ไม่เคยคิดเลยนะว่า อากาศไทยมันจะร้อนอย่างนี้ โอ้ ร้อนมากเลย ไม่ต้องห่วงบ้านเราก็มีแอร์อยู่สินะ โอ้โหย แม่งเมื่อกี้ไปเล่นกับเพื่อนมาร้อนชิบหาย โอเค ปิดประตู นี่ไงกล่องแอร์เรา เออ แล้วก็แค่เปิดมัน แล้วก็รอ โอ้ เริ่มเย็นแล้วเริ่มเย็นแล้ว เออ ดีใจจัง บ้านเรามีแอร์นะ ถ้าบ้านคนอื่นไม่มีจะเป็นยังไง โอ้โห ขนาดเรานี่ร้อนเลย เอานะครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์นะครับวันนี้ผมก็จะมา สอนสร้างแอร์ใน Minecraft นะครับผมอย่างที่ได้ดูซีรีส์ข้างต้นไปนะครับผม ก็อันดับแรกนะครับก็ทุบนี่ออกนะครับผมโอเค นะครับผมแล้วก็ใส่เป็น dispenser แทนนะครับผมนี่ ให้หัวเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็เราก็ต้องปิดโหมดซอมบี้หรือโหมดผีก่อนนะครับผมโอเค นี่แล้วก็ตรงนี้ ถ้ามันอยู่อันไหนก็เอามาอันแรกให้หมดนะครับผมนี่ นะครับโอเค แล้วก็ไปข้างหลังกันเลยนะฮะ นี่ครับเราจะเห็นอย่างนี้ใช่ไหม เราจะเอาปุ่มกดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผิดบล็อกครับผิดบล็อก บล็อกนี้ แล้วปุ่มกดเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ นี่ ปั๊บได้อย่างนี้นะครับแล้วก็ วาง redstone ลงไป แล้วก็ลองไป ดูตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวครับ redstone ติดไหมติดครับโอเค จากนั้นนะครับเลยเราต่ออย่างนี้นะครับ นี่ นะครับผม โอเค และเราก็ทำอย่างนี้ครับ เดี๋ยว วาง redstone torch ลงไปอย่างนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปปิดอันนี้ไว้ก่อน นี่นะครับผม โอเคนะ นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับผม แล้วให้เราทำการ ใส่อันนี้ครับ นี่แล้วก็ต่ออันนี้มาอีก นี่ครับ ให้มันได้นะครับผมโอเค ก็ต่อลงไปเลยนะฮะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ต่อมาสองชั้นอย่างนี้ นี่ นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้โปรแกรมมันเด้งออกนะครับ ก็เลยมาถ่ายใหม่นะครับ ก็ถูกแล้วนะครับ ต่อไปอย่างนี้นะครับผมโอเค นี่ ตอนนี้นะครับให้เราลองกดสวิตช์นะครับ ว่ามันจะกระพริบไหม โอ้กระพริบอยู่ครับ โอเคก็ เสร็จแล้วนะครับผม ก็ใส่ spawn ซอมบี้ไปนะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับต้องปีนโหมดซอมบี้ด้วยนะครับผมโอเค และลองกดตรงนี้ดู ตรงนี้ไม่ติดครับ เดี๋ยวขอทำใหม่แป๊บหนึ่ง จะทำการใส่นี้ไปเลยก็ได้ โอ้ไม่ได้ นี่ใส่ทางนี้หรือเปล่า หรือว่าใส่ทางไหนวะ โอ้ทางนี้ครับ นี่โอเคครับก็จะได้แล้วนะครับ ก็มันงงๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผมโอเคเพราะว่าเพิ่งดูจากคลิปเขาสดๆมาร้อนๆเลยนะครับ โอเคแล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ ปิดไว้นะครับทำเป็นกล่องแอร์เลยนะครับ แล้วก็นี่ แล้วก็ใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาเหล็กใส่ไป โอ้โห นี่นะครับผมโอเคก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็แค่การตกแต่งนะครับผม เดี๋ยวนี่ ใครจะตกแต่งให้เท่กว่านี้ก็ได้นะฮะ แต่ผมชอบแบบนี้นะครับ นี่ ก็แบบของเขาเลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องแอร์นะครับ แล้วก็เปิดแอร์ได้ด้วย ถ้าเราจะปิดล่ะ ปั๊บ โอ้โห แอร์ก็จะหายไปนะครับผม เปิดก็ปั๊บอย่างที่ดูซีรีส์ข้างต้นไปละนะครับผม โอเค